เลยนะคะสปอนเซอร์เรานะคะ
คิดว่าเกมนี้
อืม
จะมีจอห์นสันอีกไหม
เอออืมเอิมอืม <laughs> โอ้
พี่ว่าไม่น่าจะปล่อยนะเพราะว่าขับขนาดนี้จะปล่อย
เออหนูว่าไม่มีหนูว่าไม่
ไม่แต่ก็ไม่แน่นะคือจริงๆแล้วจอห์นสันมันไม่ได้ทำอะไรได้เยอะแยะขนาดนั้นถ้าไม่มีคู่
อืม
combo ที่ดีนะ
ค่ะ
คือเหมือนที่เขาตัด ทางด้านของคาริต้าน่ะ
เออ
ก็เหมือนตัดขาจอห์นสันไปเรียบร้อยแล้วก็ว่าประมาณนั้น
เฮ้ยแต่เมื่อก่อนไงโอเดตอ่ะไม่ได้หรอหรือน้อง
โอเดตส่วนมากจะอยู่
โอไม่โอแล้ว <laughs> โอ
ไม่จริงๆโอเดตถ้าเป็นโอเดตอะโอเดตโหดมากแต่ว่าในการแข่งขันเราจะไม่เคยเห็นโอเดตเลย
เออเออ เออ
นะฮะส่วนมากจะเป็นคาริต้าเพราะว่าโอเดตอะ
อืมมัน
ชนตูมปุ๊บแล้วหนีไม่ได้
อ่าใช
ส่วนคาริต้าแกยังสไลด์หนีออกได้ครับแล้วก็มีวางน้ำที่พื้นเพื่อที่จะเด้งอีกหนึ่งจังหวะเพื่อแบบอย่างน้อยมีโอกาสออก
่ อืม อ่า เป็นแบบ ตัวอื่นไอได้หลายตัวด้วยได้อะไรด้วยแต่โอเดตเนี่ยคือวง
ใช่
ulti มันอาจจะแบบน้อยด้วยปะวงมันแคบด้วยปะ
วงก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นแต่
อืม
โดนหยุดง่าย
อ
นะโดนเบรกจังหวะง่ายคาริต้าแกมุดน้ำแกหนีลงไปได้ไงแต่โอเดตเนี่ยแกยืนอยู่กลางวง
ื มอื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 ม เออ ค่ะ
แล้วไม่ได้ทรงพลังอะไรขนาดนั้น
<laughs> เออ
โดนงัดทีเดียวโอเดตบอกเอา
น้องก็บางอยู่
ulti ฉันหายอะไรเงี้ย
<laughs> เออนะคะแล้วนี่เออร์เลอร์404นะเลือกตัดตัวแรกเป็นคาจาค่ะส่วนกู๊ดเฟลล่าก็ตัดเป็นจอยทิ้งไปค่ะ
ตัด EX กับโลมิงฮะ
อืม แล้วนี่ไปอีกตัวหนึ่งเฟดินนะคะ
เฟดินนะไปเลยครับ
คือเออร์เลอร์ได้ first เหรอ ตัดคาจา
ก็เมื่อกี้เขาเอามาแล้วเขาไม่ได้เอาไปเป็น jungle ครับแสดงว่าเขาอาจจะถนัด
เออ
jungle นักฆ่าครับ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะแบนเองเพราะว่าถ้าจับมาเนี่ยตัวเองก็ต้องไปเล่น
ค่ะ
EX แล้วมันลำบากกับ EX เกินไปอาจจะอยากได้
เออ
EX ตัวอื่นมากกว่าครับแล้วฝั่งทางด้านของกู๊ดเนี่ยก็น่าจะแบน
อือหือ
EX หมดเหมือนเดิมหรือเปล่าครับอ๋อเมื่อกี้กู๊ดไม่ได้แบนเลยนะเป็นทางด้านของเออร์เลอร์ที่แบนเอง
อือหือ
นะครับ
แต่คือเมื่อกี้เห็นเขาจับแฟนนีแล้วไงก็น่าจะเป็น jungle นักฆ่าเนาะสำหรับ
ใช่น่าจะเป็น jungle นักฆ่า
เออร์เลอร์นะคะ แล้วนี่ค่ะยัง
หวานๆเหมือนเดิมครับ
หวานหวานกับจอยเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้นี่แกพยายามตัด EX ตัวนี้ตัดไปแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่แกตัดเมื่อกี้ตัดกูกับก๊อกเมื่อกี้นะใช่ไหม
กลู ใช่ฮะกลูกับกล็อกครับแล้วตัดคารีเลยครับ
เอ้า โอ้ ไม่เอาละ EX <laughs> เออเออไม่เอาละ
อ้าว ไม่เอาอะไรใช่ไหม
<laughs> เออที่พูดไปเมื่อกี้เออขอเขาหลงเชื่อเราหรือเปล่าเมื่อกี้เอ้ยหรือทีมไหนนะที่เชื่อเราอ่ะ
อ่า ฮะ
โอ้กู๊ดหรือเปล่าใช่ไหมอ๋อนี่ไงเขาบอกว่าเชื่อหมอดูแล้วจะรุ่งเออ <laughs> โอ้
กูดฮะกูดฮะ ใช่หรือเปล่า ตัดคารีออกไปก่อนเลยครับ
ค่ะ น้องเริ่มกลับเข้ามาอยู่ใน meta แล้วนะสำหรับคาลี แล้วเดี๋ยวมาดูตัวที่3ค่ะว่ากู๊ดเฟลล่านี่จะเลือกแบนเป็น จอนไหมหรือคาดิต้าดีหรือจะปล่อย
คาริต้าพี่ว่าคาริต้า เพราะว่าถ้าปล่อยมาแล้วเหนื่อยเนี่ยยังไงก็แบนคาริต้าทิ้งครับ
อืม โอ้ ค่ะ
เพราะว่าจอนยังไงก็ถ้าได้จอนไปตัวเดียวไม่ได้คาริต้าก็ทำอะไรยากครับอย่างที่บอกอาจจะเห็นรอบนี้อาจจะเห็นจอนโอเดตก็ได้
อืม อืม
อาจจะอยากลองก็ได้นะแต่ก็มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นอีกตัวหนึ่งที่
ค่ะ
combo กับจอห์นสันได้จริงๆก็คือลูน็อกครับ
เออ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 
น่าจะดูดีกว่าตัวอย่างกูซิออนเมื่อกี้ครับกูซิออนมันเมื่อกี้มันได้ต้นนะฮะพอ late มันไม่ได้แต่ลูน็อกอะมันได้ทั้งต้นกลาง
อื ม
late เลย
ค่ะ เอายังไงดี first อะไรดี ไปจอนมา <laughs> โอ้อีกรอบไหมหรือจะจับเป็นเอาวาเลนติน่าเมื่อกี้มีไหมโดนแบนป่ะวาเลน
วาเลนเหมือนจะไม่โดนนะเกมที่แล้วก็ไม่โดนก็ไม่มีใครจับ
เออเหมือนหายไปเลยเนาะ
อย่างที่บอกครับว่า meta ของแต่ละประเทศอาจจะแตกต่างกันหรือว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะเล่นได้หลากหลายไม่เท่ากันครับ
อืม ค่ะ
นะมาดูการ first ตัวแรกครับพี่โห EX ก็เหลือตัวอย่างกรูก็ไม่จับด้วยนะ
วู้ อ๋อโบดี้
เลือกที่จะจับโบดี้มาก่อนครับเพราะว่า
อาจจะเป็นฮีโร่มั่นใจหรือเปล่าพี่อืม
มั่นใจแต่เสียกรูนะฮะ
เออ โอ้แล้วนี่กดมาแล้วค่ะเพราะว่าไฟไปติดฝั่งนู้นแล้วนะฮะสองตัวของกูดเฟล่าค่ะจะเก็บไป2-0เลยหรือเปล่านะฮะหรือยังไงคะ
โห พี่ว่าเกมนี้น่าจะเจอกรูกับเบียทิกเลยครับ
อืม กรูเบียทิกใช่ไหมแล้วเหลือวาเลนแล้วก็ยังมีเบียทิก
โอ้เยอะเลยครับวาเลน
หลุดอะหลุดเพียบ
หลุดเยอะครับตัวนักฆ่าก็ยังหลุดอยู่อีกเยอะครับ
เมื่อกี้เขาเอา jungle เป็นตัวไหนนะพี่ตัว
ฟันนีครับ
ไม่กูดอะ อ๋อบาลาสใช่ไหม
บาลาสเอามาแค่ค้ำเฉยๆ
อืม
โอ้คิดหนักคิดนานอยู่เหมือนกันนะ
เออ <laughs> โอ้เอาเนี่ยยังไงก็ต้องมาเนาะ
กลูครับกูหลุดครับยังไงก็น่าจะจับครับ
อืมโอ
แล้วอีฟ้ฮะ
อีฟค่ะเพราะอีฟเมื่อกี้ก็ได้เล่นอยู่นะ
น่าจะชอบฮะ น่าจะชอบฮะกลูกับอีฟฮะ
อืม
slow ครับ1 slow กับ1 EXP ตัวแข็งเลยครับ
ค่ะ
ตัวน่ารำคาญด้วย <laughs> ใช้คำนี้เลยครับกลูนี่เวลาแตกตัวแล้ววิ่งใส่นี่
อืม เหมือนมีอะไรวิ่งตามหลังเป็นฝูงอะ <laughs> โอ้
แต่ตัวที่แก้กูได้ก็มีฮีโร่อย่างเดียลอตนะ
อือหือ
เดียลอตต้นเกมก็แก้กูได้อยู่เหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็
แต่จะเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อีกหนึ่งตัวเลยคือฟารามิดครับตัวที่แก้กลูได้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครเอามายืนชน
อือหือ
EX แล้วครับ
เพราะว่าแกก็จะโยกไป mage ใช่ไหมฟารามิดถ้าเกิดเอามาใช่ไหม
แล้วตอนนี้พี่มองถึง jungle ก่อนเลยครับเพราะว่า
ถ้าจะเล่นก็ต้องรีบจับ
น่าจะจับก่อนครับ
โอ้แล้ว
แล้ววาเลนมาแล้วครับ1ตัวครับแล้วมาทิวดาครับไม่จับ
อะ มาทิวดา
jungle ครับ อย่างที่บอกคือพอแกเล่นเป็น jungle นักฆ่าแล้วแกอาจจะไม่รีบจับเพราะว่าตอนนี้
อืม
jungle นักฆ่าเหลือ3ตัว
ค่ะ
แล้วเขาแบนได้แค่2นั่นหมายถึงมีฮายาบุสะหลิงแล้วก็แฟนนีฮะ
อืม ใช่ซึ่งเมื่อกี้ดูจากการดึงแล้วแกก็น่าจะเล่นได้ชำนาญทั้งสามตัวนะ
ใช่ฮะ แฟนนียังคมขนาดนั้นนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับว่านักฆ่าตัวอื่นจะเล่นไม่ได้
เออ เมื่อกี้แกดึงทีเดียวจนหลอดพลังงานหมดอะ <laughs> โอ้
ตัวที่3ครับของด้านกูเฟล่าครับ
นี่คือ
ได้เมดได้เอ็กฮะ
ถ้าเอามาทิวนี่เป็นโลมเนาะ
มาที่เป็นโลมฮะ
แสดงว่าไม่มีจอห์นสันละ
มาใช่ครับเพราะว่าไม่มีคู่คอมโบครับแล้วเบียทิกมาครับ
อืม เบียทิกมาค่ะ แล้วก็กำลังจะแบนต่อตัวที่สี่นะไม่น่าจะเล่นจอห์นสันแล้วตอนนี้ยัง
ต้องแบน jungle กับ
เอ
EX ครับ
อ ตัดเป็น หนูว่าเขาตัดนักฆ่าสักตัวหนึ่ง
ถ้าตัดก็น่าจะตัดฟันนีครับถ้ารู้สึกว่ารำคาญว่าฟันนีเนี่ย
อ๋อ
ล้วงเบียทิกได้ต้นครับแต่ว่า late ก็แพ้เบียทิกอยู่ครับแล้วก็ล้วงอีฟได้อยู่แต่ก็อีฟอย่างที่เราเห็นเปิดติสวนมาก็มีเกาะ
อืม แต่เมื่อกี้แกแบนหลิงใช่ตัวสี่
แต่ก็ ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นครับแล้วหลิงก็น่ากลัวอยู่ครับ
อืม
หลิงฮายาในดับนี้ฮายาก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่ามีกลู นะครับ
โอ้คิดหนักเลยอ่ะตัดแฟนดีทิ้งไปค่ะ
แต่ฟันนีครับบินคมขนาดนั้นตัดไปรำคาญแต่ต้นเกมเลยครับ
เออ <laughs> จริง
ตัดฟันนีอีกตัวน่าจะเป็นหลิงนะครับ
อืม
แต่ด้านของเออร์เลอร์ครับฝั่งนี้เนี่ยขาด jungle 1ครับแล้วก็ EX EX ได้มาแล้วขาด jungle กับแทงครับ แทงพี่ว่าน่าคนที่ตัวที่น่าจะตัดน่าจะเป็นตัวอย่างโลลิต้าครับ
อืม อ่าฮะ
แต่โลลิต้ามาก็โดนก๊อปนะแทงนี่ลำบากเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าจะเอาแทงแบบคุณภาพเลยก็ ป่วนๆก็น่าจะเป็นฮิวดาครับ
อ่าฮะ
แบบ balance ออกไปครับตัวสุดท้ายครับของการแบนของทางด้าน กูดเฟลล่าครับหลิงอะยังไงก็น่าจะเป็นหลิงอยู่ครับนักฆ่าตัวล้วงครับ
อืม
ตัดทิ้งออกไปน่าจะคุ้มกว่าครับเพราะฝั่งนี้ก็เดินเกมไวไม่ใช่เล่นครับแล้วมีมาทิวดาที่สามารถได้ในป้อมได้ด้วยฮะ มีหลิงเข้ามาเติมนี่ตัวบางๆอาจจะแตกฮะ
อืม แล้วยังไงดีคะกูดเฟลล่าเลือกตัดนักฆ่าอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะฮะเพราะถ้าเกิดสมมติตัดหลิงนี่เหมือนแบบกึ่งกึ่งบังคับว่าต้องหายาใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่เขาก็น่าจะเล่นตัวอื่นได้มากกว่านี้พี่มองว่ามาทิตก็น่าจะเล่นได้แต่ว่าอาจจะชำนาญใน
อืม
jungle นักฆ่ามากกว่ายังเหลือลานเซลอสนะเนี่ยครับบังคับให้ปล่อยให้เล่นหลิงเลยครับแบนฮายาครับ
อ่านี่ไง อืม
หรืออาจจะเล่นเองก็ได้ครับ
อืมเพราะว่าได้ก่อนใช่ไหม
หรืออาจจะเล่นเองก็ได้ใช่ได้เลือกก่อนนะเพราะว่าฝั่งนี้ขาด jungle
อ่าเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่มีไง
ใช่
เออก็เป็นไปได้
น่าสนใจครับแล้วก็เป็นการบีบบังคับให้ทางด้านของเออร์เลอร์404ครับแบนทางด้านของหลิงออกไปเองด้วยครับ
เออ
ถ้าไม่แบนเราเลือกนะอะไรประมาณนั้น
อืม แล้วถ้าเกิดสมมตินะฝั่งเนี้ยเขาจับ กู๊ดจับหลิงมาอ้าวไม่เอาด้วย
แบนแอตลาสครับจับอยู่แล้วครับหลิงอะดูน่าจะจับอะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยฝั่งนี้จับแน่นอน เหมือนจะบังคับให้ฝั่งนี้จับแหละเนี่ยจับเองอยู่แล้วครับ
นี่อะ แล้วจะเหลือตัวอะไรคะพี่นักฆ่าคมคมแบบพลิ้วๆอ๋อใช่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 
ลาเซลอสครับ
ลันเซลอสอีกตัว
ลาเซลอสมาทิสครับแต่ดับนี้มาทิสหรืออาไคคุ้มกว่าครับ มาทิสมาเอา jungle tank มาสู้กับหลิงคุ้มกว่าครับ
แต่เขาจะเล่นหรือเปล่านั่นสินะฮะ jungle tank อ่ะ
พี่ว่าเล่นได้คือคนที่เล่น jungle นักฆ่าได้นี่ jungle tank ไม่น่าเป็นห่วงเลย นะครับแล้วก็ EXP เลนเนี่ยมองถึงตัวอย่างเดียลอดครับแล้ว
อืม
jungle ตัวนี้น่าจะควรจะเป็นแท้งอย่างยิ่งเลยครับแล้วก็ถ้าเป็นแท้งเนี่ยก็มี2ตัวคืออาไคกับมาทิสถ้าอาไคเอามาเล่น
กะ
object ครับมาทิสก็ได้อยู่ครับ มาทิสก็คือคุ้มทั้งคู่อ่ะคุ้มคนละแบบ
อืม
ส่วนถ้าจะเล่นแบบนั้นก็คือเดียลอตเนี่ยมา EX เลยครับ ถ้าเอาเดียลอตมา
อือฮึ
EX สู้ได้เลยครับ
นี่หมาและใคร
แต่เป็นอาไคครับ อย่างที่บอกครับคือเอามาเล่น Object สู้แล้วกล็อกครับ
อู้ โอ้จับของแข็งมาคู่เลย
เอามาเล่นคู่ เอามาเล่นคู่
<laughs> เอ อ
เอามาแก้กูครับก๊อกครับก๊อก damage ครับ
อืม
เอามาง้างตบใส่อย่างเดียว ตบเคลียร์เลนตบเคลียร์เลนอย่างเดียว
เออ โอ้แล้วนี่ตัวสุดท้ายค่ะเป็น
แท้งอะ
ลมเนาะลมแท้ง
น่าจะโลลิต้าครับ ถ้า basic ง่ายๆเลยก็โลลิต้าเลยฮะ
ถ้า เอามาง้างโบดี้อะพี่
แล้วก็มากันโบดี้ได้ด้วยครับ แล้วก็แต่ว่าจะเจอทางด้านของวาเลนติน่ากอฟเท่านั้นเอง
อืม อือหือ
แล้วก็เอามาประคองเบียทิกได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย หรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งคือเป็นคูฟ่าแต่คูฟ่าก็อย่างที่บอกว่าน้อยทีมที่จะเอามาเล่นกันครับ
อืม โอ้โห โอ้โห
โอ้แล้วจับเอสเตดมาเลยครับ
เอาไปเป็น sup ค่ะ นี่ค่ะเอามาฮิวเลยนะฮะ
ฟิลิปปินส์นะเนี่ยนะ
อืม
ความเป็นฟิลิปปินส์ครับ meta support
meta support นะฮะ
ยังยืนยันว่าจะเล่น support มาเล่นสู้ครับ
เออ โอ้เมื่อกี้นี้พอหันหน้าไปเห็นหลิงปุ๊บหนูก็แบบเอ๊ะหรือแองเจล่าเอามาสิงไม่น่าใช่ไหม
ไอเจล่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะขาดตัวค้ำไปไง
อืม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 
คือมันก็จะเพิ่มให้หลิงใช่ไหมแต่ทีนี้
แค่ตัวเดียว
เออใช่ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามดูตัวหนาๆกันเลยยกเว้นโบดี้อ่ะต่อให้มีแองเจล่าสิงมาก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้เยอะอะ
อืม เออเออเออ แล้วก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเบียทิกอาจจะโดนล้วงด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
นะคะเพราะว่าแองเจล่านี่ต้องไปโฟกัสที่หลิงเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็เลือกฮีโร่กันครบแล้วแน่นะคะตอนนี้นักกีฬาของทั้งสองทีมนะคะกำลังก้าวเท้าซ้ายนะคะเดินลงสนามกันอยู่นะคะตอนนี้เลนบนค่ะกำลังเดินไปอยู่ที่ป้อมนะคะตรงกลางก็ฮะ
เดี๋ยวฮะ ไปไหนฮะ
ฮะ อ๋อได้หนูจินตนาการไงว่าแบบอ๋อถึงป้อมแล้วอะไรอย่างนี้นะ
รีบอะ อ๋อรีบ สนับดากอนแรงขนาดนั้นเลยฮะ
อ๋อใช่พี่ไปนู่นแล้วอ่ะโอ้ นี่คือมืออ่ะยังจับลอยนะแต่คือสเปคแบบไปนู่นแล้วมันแรง
อ๋อเหรอ ไปแล้วใช่ไหม
นะ ก็เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะตัดกันไปที่เขายืนตี creep กันเลยนะคะแล้วหนูอยากดูอ่ะเออเลอร์ว่าตอนเปิดมาเขาจะยืนตี
อืม
creep เป็นยังไงเมื่อกี้หนูเซอร์ไพรส์มากเลยนะช็อตแรกอะช็อตแฟนนีอะ
อ๋อที่ลุมตีกันแล้วก็แบบ
เออ <laughs> ที่ลุมช่วยแฟนนีตีอะ
ไม่แต่คือ เขาลุมตีแต่ว่าเขาเวลาพอใกล้ๆตายแต่เขาก็เดินออกนะเขาไม่ได้แบบไอ้นี่นะ
อืมใช่ เออ
เออ
นะคะก็อยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเปลี่ยนมาแบบเป็นแท้งใช่ป่ะล่ะเป็น tank jungle อย่างเงี้ยเขาต้องปล่อยแบบตามมีตามเกิดเลยหรือเปล่าหรือไปช่วยตีเหมือนเดิม
ใช่ อ่าฮะ อย่างที่พี่บอกครับว่าเกมนี้เล่น
เออ
tank jungle คุ้มกว่าเพราะว่าถ้าจะไปเล่น damage สวนอย่างลาเซลอสก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้น
อืม ค่ะ
นะฮะก็ตัดสินใจถูกแล้วครับสำหรับการที่เอา
อืม
tank jungle มาสู้
ค่ะ
นะครับ อาจจะทำให้เล่น object ได้แล้วก็ทำให้การเงินขึ้นนำแต่ว่าตัวอย่างโบดี้ก็
อือหือ
เหมือนพึ่ง damage จากโบดี้อะนะฮะแบบพึ่ง
อืม
damage วาเลนก็มี damage แหละแต่ว่าเกมนี้ก็พึ่ง damage โบดี้เยอะเกินไปนิดนึง
อือหือ
แล้วเบียทิกเองเป็นตัวที่ไม่ได้กดง่ายๆครับ เพราะว่า skill เคลียร์เลนได้เรื่อยๆอะ
วาเลนนี่อยู่ error ใช่ไหมแต่เอสเตดเปิด
ใช่ฮะ
ulti อันนี้ก็เปิด ulti ได้นะก็ฮิวได้อืม
ก็ก๊อปได้เหมือนกันก็คือต่างคนต่างยื้อแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าฝั่งนี้เนี่ย
อืมหือ
เขามีกลูอีกหนึ่งตัวที่เข้าไปป่วน
อืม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 
กูเป็นตัวน่ารำคาญอยู่แล้วครับ สิ่งแล้วก็ดึงมาสิ่งแล้วก็ดึงมา
ค่ะ
นี่ถ้าเมื่อกี้แองเจล่ามานี่ขี่คอกันสามชั้นเลยนะ
เออ เฮ้ยมันจะเกิน5นะพี่นะมันจะไม่ได้5
เออ
vs 5นะพี่ <laughs> โอ้นะคะ
อืม นะกูสิงฝั่งตรงข้ามแองเจล่าสิงกูอีกทีไง
เอ้ย <laughs> เออ
ต่อตัวกันเป็นสิงโตเลย
นั่นน่ะสินะ ก็เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่เกมกันแล้วล่ะนะคะ หรืออาจจะแบบมีแบบเช็คสัญญาณก่อนเข้าไหมนะคะ เพราะว่าการแข่งขันเนี้ย จะมีแบบระหว่างประเทศด้วย
ใช่ฮะ
นะคะอาจจะ test เรื่องระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปนิดนึงแต่รอไม่นานนะคะ เพราะว่าวันนี้นี้ตั้งแต่ที่เราไลฟ์กันช่วงเย็นๆเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็แบบไหลลื่นนะวันนี้เบรกก็เบรกแป๊บเดียวนะรอไม่นานค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เราจะมีการแข่งขันกันเนี่ยทั้งหมด2คู่นะคะซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่2แล้วก็เกมที่ 2กันแล้วด้วยนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ คือถ้าทางด้านของกูดเฟล่าได้ไปนี่ก็คือจบเลย 2-0
ก็เดี๋ยว นะคะ จบเลย <laughs> ใช
ใช่ฮะ แล้วก็ทำให้ถ้าได้ไปเนี่ย
่ อือหือ
Error 404 นี่กลับบ้านเลย
โอ้ย
เออ
<laughs> โอ้หนูยังไม่อยากให้กลับอะอยากให้อยู่ขี่รถต่อ <laughs> เออนะคะอยากให้อยู่ขับรถต่อ
ฮะ อยากให้อยู่ขี่รถ อยากให้อยู่ขี่รถต่อ
โอ้ครบเว้นหนูยังไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้
เออ
โอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้น่าจะเป็นที่จากสัญญาณนะคะ
อ่ะฮะ
ก็เนี่ยค่ะดูหน้าเราไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดนะคะอยู่บนตึกนะคะชั้นน่าจะประมาณ80กว่าๆได้นะคะเพราะเห็น
อ่ะฮะ 17ฮะ17ฮะ 17
อะ อ๋อไม่นี่ไงหนูดูในนี้เออนะคะ
17 <laughs> อ๋อ นี่ 80กว่าเลยเหรอเนี่ย
ใช่นะคะตึกด้านหลังนี่น่าจะประมาณ100ชั้นได้นะคะเราอยู่ประมาณชั้นที่ 80กว่า
อืม
ด้านบนตรงวงแหวนนี่ เป็นเทคโนโลยีใหม่จากทางตึกเรานะคะไปนู่นแล้วพี่ก็ไม่ดึงหนูเลย
อ่าฮะ ไม่ห้ามไม่ห้าม ผมไม่เคยห้ามคุณอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ นะ ก็นี่
ผมชอบจินตนาการของคุณ
<laughs> เออ
เออ
ยังไงก็เราไม่ได้อยู่กันแบบโดดเดี่ยวเดียวดายกันสองคนนะคะเรายังมีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอยู่รอบๆนี่ด้วยนะคะ
อ่าฮะ ใช่ครับอ๋อเต็มเลยฮะเห็นไหมฮะ
เออนี่ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นคาชิช็อปนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เกม Mobile Legends ของเราก็โอ้โหเขาเรียกว่าเทศกาลเสีย skin ใช่ไหม
อ่าฮะ
skin นี่จ่อคิวเข้าเยอะมาก
โอ้โห วันนี้ เนี่ย skin วาเลนไทน์2ตัว
อืม อ่าฮะ
ฮีโร่ใหม่อีกหนึ่งตัว
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวจะมี skin อนิเมะมาอีก4ตัว
อาอื้อฮือนะมันต้องเติมรอแล้วล่ะนะณจุดๆนี้นะคะก็สามารถเข้าไปเช็ค
อ่าฮะ
rate กันได้เผื่อใครจะแบบเติมไว้รอก่อนเลยเราจะได้กดเป็นแบบคนแรกๆนะคะ
อ่าฮะ แล้วอย่างที่บอกนะฮะมาแล้วครับนี่ฮะ
นี่อ้าวมาแล้ว
อ้อไปแล้วครับใส่กันไปแล้วครับ
เดี๋ยวๆๆเออ เออไม่6ไม่7เลยเหรอคะ <laughs> โอ้
โอ้โห
นี่ค่ะตัดเข้ามาก็อยู่ในช่วง4 นาทีครึ่งแล้วนะคะตอนนี้ score kill ค่ะอยู่ที่1-1ค่ะ
การเงินเท่ากันครับ ถือว่าเกมยังเสมออยู่ฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ เออนะคะ
แล้วตรงนี้ครับเต่าครับอย่างที่บอกเนี่ยฮะเอาใครมาจะเล่น object ได้ดีกว่าครับ
อืม
แล้วหลิงมาแล้วครับหลิ้งบอกไม่ให้เล่นครับกูเข้าไปเจออาใครปั่นออกครับพยายามจะปั่นกลูครับ
โอ อุ้ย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 แล้วปั่นปั่นปั่นกู อุ้ยแล้วดูกู
แล้วหลิงบอกรอตวัดเข้ามาใครกดไปได้อาใค้รยังได้อยู่ครับเนี่ย object ครับยังไงก็สู้ jungle tank ไม่ได้ครับ
โอ ค่ะ อือหือ แล้วไล่ต่อโอ้แล้วอีฟนี่ค่ะเปิดดักมาอาไคบอกอาจจะยังไงดี
โอ้ยแล้วเอสเตเปิดฮิวอาใครฝืนเล่นโดนไล่จากนั้นกูจะแตกเอานะครับ
โอ้ย โอ้เอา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 
แล้วก๊อกกั้นกำแพงช่วยมาให้ทางด้านกลูเข้าไปหาใครครับพากันหนีออกไปได้ฮะ
โอ้โห โอ้เมื่อกี้นี้หนูเห็นอาไคนี่แบบสองจิตสองใจอะพี่คือแบบก้าวขาซ้ายก้าวขาซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่งั้นอะโอ้แบบจะกลับดีจะเล่นต่อจะกลับดีจะเล่นต่อเนี่ย โอ้นี่อ่ะก็เป็นอาไคที่ยังกดได้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ใช่ฮะ
แล้วด้านบนค่ะเบียทิกนี่โดนกดดันจากโบดี้กับมาทิวด้าค่ะ
ขึ้นไปรับทางด้านของเบียทิกครับมีด้านมาทิวด้ามาขวางครับแต่เอสเตดบอกขวางอะไรครับฉันมีฮิว
อืม อืม
นะผ่านขึ้นไปเคลียร์ด้านบนครับหลิงฮะยังเคลียร์ buff อยู่ครับวาเลนโบดี้ครับ
ค่ะ เออ
โหแล้วเหมือนจะรู้กันนะยืนมากันเป็นหมู่บ้านเลยครับจะเข้ามาเล่นครับมาทิวด้าครับ
ฮันแน่ ฮันแน่ <laughs> โอ้โห
โอ้แล้วด้านบนนี่ก็รอรับขากลับอยู่เหมือนกันครับ
อืมแล้วเหมือนจับตำแหน่งคนช้าหรือเปล่าโอ้แล้วดึงกูอะแล้วกู
โอ้ยกลูครับแกมาเคลียร์เลนกลางครับแตกตัวอ้อกครับเนี่ยฆ่าไม่ได้ฮะ
โอ อื ม
แล้วด้านบนโถมใส่ป้อมเลยครับลงมาเล่นกลางเยอะเกินไปครับแล้วป้อมแตกครับ
อ้าวเรียบร้อยค่ะ
โอ้พลาดหน่อยเดียวไปเลยครับสำหรับท่านเออร์เลอร์404ครับ
เออ โอ้หนูว่ามันต้องมี error จริงๆนะทีมนี้ อืม
โอ้ไม่น่าพลาดครับจังหวะนี้แล้วหลิงไปตัดด้านล่างครับเนี่ย แผนนี้ครับโอ้โหนี่เป็นแผนที่
โอ้
พี่เคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่งฮะเป็นแผนการของการที่เอาหลิงมาเคลียร์เลนอย่างเดียวเลยครับ
อืม เออ
แล้วเอาทีมมาเดินเล่นครับเนี่ยฮะเอากลูมาเล่นแล้วให้หลิงโยกเคลียร์ซ้ายขวาครับเหนื่อยแล้วครับ
ทำเลนใช่ไหมอืม
ใช่ฮะหลิงทำเลนอย่างเดียวครับไม่ได้มีหน้าที่คิวเลยขนาดนั้นครับต้อง ulti หนีแล้วครับเนี่ยฮะแล้วฆ่าหลิงไม่ได้เรื่องง่ายครับเนี่ย
ค่ะ โอ้แล้วดูจะเอาหลิงเอาเอาแล้วจะเอา
โอ้ยังตามเอาครับโอ้โหฟิกครับใช้ทุก skill แต่ว่าด้านล่างกำลังจะโดนปิดนะ
โอ้ โอ้แล้วก๊อกอะอยู่คนเดียวเหงาเหงานะคะแล้วยังไงคะอีฟ
สกอร์ขยับเข้ามาเป็น
กลาง
2-1 ครับกูมาเคลียร์กลางครับอาไค
โอ้แล้วปั่นติดโอ้แล้วกูโดนแล้วแตกตัวทันหรือเปล่า
แตกตัวทันเปล่าครับ
โอ้แล้วแตกทันเอาแต่ไม่รอดค่ะ
ทันอยู่ครับโอ้ไม่รอดครับ แต่จะเสียป้อมด้านล่างครับเพราะว่าก๊อกแกไม่ไหวครับนะยิงป้อมอย่างเดียวครับดูฮะมาเพื่อป้อมเลยครับ
โอ้ โอ้แล้ว ก๊อก ก๊อกพยายาม แล้วนี่ค่ะดักหลัง
โอ้แล้วเข้ามาโบดี้จ่าย
แล้ว
damage มาทิวดาเอสเตดพยายามจะฮิวฟิกเกอร์หนีรอดไป1หนีออกไป2นะฮะ
เห็นใคร เปียทิก ค่ะ โอ้นี่วาเลนติน่าก๊อป
สกอร์ 4-1 ฮะ
ulti เอสเตดเลยนะเนี่ย แล้วเปิดต่อทันทีค่ะสำหรับเต่าตัวนี้
เต่าตัวที่3ฮะ6นาทีครับ
เดี๋ยวนะมันคุ้นๆนะแบบต้นเกมเหมือนทรงดีๆเนี่ย <laughs>
เราต้นเกมทรงดีๆอีกแล้วใช่ไหม
มันคุ้นๆนะ <laughs> เนี่ย
ด้านบนครับเบียทิกครับ
score kill ตอนนี้นะคะ4-1ค่ะ error 404แล้วนี่ค่ะใช้โบดี้ล่อแล้วมาทิวดาโอ้แล้วหม่งเข้าไปที่ใครคะน่ะด้านใน
โอ้แล้ว เรียบร้อยครับตรงนี้ครับเอสเตดครับไม่ไหวครับโดนจ่าย
อุ้ยเปิด ulti
damage รัวๆยังมีทางด้านของเบียทิกที่รอดออกไปหลิง ulti เข้าไปกลางวงมีกูก็ไปสิงอาคายปั่นเข้ามาหลิงต้องหนีครับ
กู
damage ไม่พอแต่ว่ากลูครับมาทิวดาพากูบินไปตรงนู้นครับแล้วกูจะกลับยังไงครับโดน5ตัวครับ
โอ้ยแล้วดึง อ้าว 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 อ้าวกลับไม่ได้ฮัลโหล
ยำใหญ่ใส่ทุกอย่างนะเมื่อกี้ฮะ
โอ้แล้วใครอยู่ในพุ่มคะน่ะมีคนเลือดโลรีบกลับเลยค่ะ
โดนพาไปทัวร์ฮะบินใส่มาทิวดาครับโอ้นี่เอามาทิวดามาแก้กูก็ได้นะ
อ๋อเอามาบินแบบนี้เหรอเขาเล่นกันแบบนี้เหรอพี่
โอ้ ใช่ฮะ โอ้
แม่หนูเปิดประสบการณ์เลยนะเนี่ย
พี่เพิ่งพี่แบบนึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่าเอามาทิวดามาลากกูเวลากูสิง
นะคะบอกมานี่ <laughs> โอ
พากลับบ้าน้เลยฮะ
บอกนี่มาเที่ยวบ้านฉันสิเพื่อนฉันรออยู่เต็มเลย
แล้วเงินห่างออกไปเกือบ 4,000 เลยครับจากจังหวะไฟเมื่อกี้ครับเหมือนจะต้นจะดีนะที่ว่าไปทำเลนมาได้ทั้งบ้าทั้งล่างทั้งบนนะ
ค่ะโอ้แล้วนี่ เอสเตทเช็คไปเจออยู่2เลยค่ะ หมดแล้วยังไงคะเบียร์ทิก
สาดเกียร์มาครับเบียทิกครับ
กู ตบไล่อาไคไปทีหนึ่งค่ะและแยกย้าย ตอนนี้นี่ป้อมเสมอกันนะได้ไปฝั่งละ2นะฮะ ด้านบนด้านล่างค่ะแลกกันไปเหลือตรงกลางนะคะยังไม่มีใครเปิดได้ นี่ค่ะแล้วมาทิวดาพาเพื่อนไปทัวร์อีกแล้วแล้วเหมือนจะเห็นกลูอยู่ด้านในหรือเปล่า
ยังไงครับตรงนี้ครับ
เคลียร์กลางก่อนค่ะ อันไหนอันไหนด้านหลังด้านหลังฮัลโหลโบดี้ โอ้ยแล้วแตกตัวแบบนี้แต่กลับได้หรือเปล่าฮัลโหล ยังกลับไปได้อยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลอดตัวแรกจะเกิดแล้วด้วยนะคะ วิ่งไปด้วยใจมุ่งมั่น โซนรอก่อนเลยค่ะ404ขอให้ทรงดีๆแบบนี้แบบไม่ error อีกอ่ะ <laughs>
ใช่ฮะ แล้วดูฮะตีหลอดครับ
โอ้แล้วนี่หลิงฮัลโหลหลิงระวังหลิง
มาอีกแล้วครับ
อย่าให้เขากด
มาทิวดาครับพุ่งใส่ครับหลิงต้องออกครับแล้วเสียหลอดตัวนี้แน่นอนครับ
โอ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้แล้วสกอร์ 7-1 ครับเบียทิกขึ้นไปซ่อมด้านบนครับต้องยิงป้อมแล้วกลับให้ทันครับ
โอ้ยแล้วไดเข้าไปข้างในเลย้อ่ะ
โอ แล้วไม่ได้อะไรครับได้ฟรีครับแล้วเบียทิกไม่กลับเลยครับตัดสินใจตีป้อมต่อครับ
เอา อีฟ
โบดี้ได้อีฟมาครับด้านหน้ากรูค้ำครับเอสเตดฮิวรับอยู่ครับกรูโดนโบดี้จ่าย
ฮิวค่ะ อุ้ย โอ้โห
มาทิวดามาไล่ครับแล้วกูดึงกลับมาให้ป้อมยิงครับ
เอาดึง เอาแล้วพามาอีกแล้ว
แล้วเอาอีกแล้วครับแต่ว่าดูด้านล่างครับหลิงนะนู่นนะเข้าไปตัดบัฟครับแล้วไม่มีใค้รกันป้อมนะ
เอา โอ เฮ้ย ฮัลโหล
เดี๋ยวฮะมาเล่นกันตรงนี้แล้วหลิงหลอยป้อมแตกฟรีนี่ไม่ดีนะครับ
แล้วนี่อ่ะต้องกลับกันแล้ว
เดียวฮะ นี่ฮะยืนตีอยู่ด้วยครับแล้วจะเสียป้อมหรือเปล่าแหม่คีปหมดครับเกือบแล้วฮะ
โอ้ยหลอด แล้วหลอดด้วยอะไรยังไงคะแล้วอาไคจะมาดักแล้วหลิงวาร์ปกลับและอาไคสไลด์ไปอีกทีนึง
โอ้แล้วคีปเห็นครับ
โอ้ย
อย่างซวยเลยครับ
โอ้โห
แล้วโดนดักแล้วครับไม่น่าจะรอดแล้วครับสไวเวอร์แล้วครับ
เอา โอ้โหโอ้โห
แหม่โบดี้เหยียบเข้ามา
โอ้โห โอ้โหเฮ้ย
เรียบร้อยหรือเปล่าครับแหม่จุกดีครับจะไม่รอดฮะ
โอ้โบดี้ตามเหยียบได้ถึงข้างบนเลยเหรอพี่ เมื่อกี้นะหมูเหม็นเห็นลอยขึ้นมาเลย
จังหวะ อาจจะเป็นจังหวะที่ล็อกพอดีฮะ
เออ
แล้วยังไงครับตรงนี้ครับเซตกันเข้ามาเรื่อยๆครับ ด่านบนครับ
ค่ะ
หลอดเข้าไปครับตรงนี้ครับพยายามจะ โอ้แล้วอีเปิดอันติไว้ครับ ไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะโอ้แล้วยังไงครับไปเล่นหน้าบ้านเขาแล้วหรือเปล่าคะตรงนั้น
ยังเคลียร์ได้อยู่ครับแล้วใครปั่นเข้าไปจังหวะนี้ครับแล้วปั่นติดมาได้ด้วยครับ
โอ้ย โอ้โห เบียทิกค่ะ เลือดเหลือครึ่งหลอดอะไรยังไงคะเดี๋ยวโดนล้วงนะเนี่ยเบียทิก
หลิงฮะต้องมารีบเคลียร์เลยครับ
โอ้กล็อกแล้วเหมือนจะเห็นแล้วโอ้ยทีเดียวอุ้ยแล้วปิด
อูแล้วหลิงฮะอันติหนีออกมาได้ครับ
โอ้โห
แล้วยังไงครับตรงนี้ครับต้องกลับมาเซตกันใหม่ครับ
ค่ะ
ด้านบนครับ
เออ
กลับมาเซตกันใหม่ครับหลอดตัวแรกนี่ยังเคลียร์ได้อยู่ครับหลิงครับเลือกที่จะเปิด ฟาร์ม buff ครับ
อืม
แล้วก็นะฮะ ยังไงครับตรงนี้ครับยังพยายามจะเคลียร์อีเปิด ulti ครับแล้วเป็นทางด้านของเบียร์ที่เก็บทางด้านของกล็อกไปได้ครับ
โอ้โห
อาไคพยายามจะปั่นรับเพื่อนออกมาครับ
โอ้แล้วยังไงคะตรงกลาง
แล้วยังไงครับโอ้โหนี่ฮะอย่างที่บอกครับมาทิวดาพากันออกครับต้อง flicker หนีถอยออกไปเลยครับ
เออ เออ โอ้โห แล้วนี่ตรงกลางค่ะโอ้ยแล้วอาคายโดนสโลโดนอะไรยังไงคะยังออกไปได้หรือเปล่าแล้วกูเขาไม่ยอมให้กลับง่ายๆโอ้แล้วด้านใน แล้ว
ยังไงครับกรูครับพยายามจะดึงกลับมาแต่ว่าด้านหลังจ่าย damage เข้ามาแล้วมาทิวดาจะตายพากันหนีออกไปวาเลนแล้วหลิงไปหลอยป้อมบนอีกแล้วครับ
เฮ้ยเบียทิก เบียทิก โอ้ยสไลด์ เอ้า โอ้ลิง
แล้วอีฟสโลใส่มาตรงนี้กลับไม่ได้ครับแล้วหลอดตัวนี้ครับ
เอากลายเป็นว่ากู๊ดเฟ้ลล่าจะได้เหรอคะหรือยังไงฮะ
โอ แล้วดูฮะมาจ่ายที่หลอดเลยครับ
เออ
แล้วหลอดตัวนี้ครับ
โอ้โหอ้าวแล้วมีคนเจ็บหรือเปล่าเอาด้านในก๊อกค่ะไปหนึ่งไปสองเอาแล้วโดนปั่น
แล้วเรียบร้อยครับกล็อกครับได้มา double kill ครับ หลิง ulti หนีออกมาโบดี้จ่ายตายหรือเปล่าหลิงครับอู้แล้วเรียบร้อยเสีย3ครับเราได้หลอดมาจะล้มละลายเฉยครับ
โอ้โห เอา ฮัลโหล <laughs> โอ
โอ้แล้วเนี่ย้เทกลับมาใส่แน่นอนครับแล้วตรงนี้เหลือแค่เอสเตดกับกลูเคลียร์ยังไงครับ
อืม
กลูครับพยายามจะเอาตัวเข้าไปเคลียร์ครับกล็อกแกแม่แล้วคีบหมดครับแล้วยังอยู่ฮะแล้วกูแตกตัวไม่ทันฝืนครับแล้วตรงนี้ครับ error 404 ครับ
โอ้โห แล้วนี่กระโดดเข้า เอสเต ด เฮ้ยโอ้แล้วนี่ค่ะ
โอ้ แล้ว ไม่จบครับไปต่อกันเกมที่3อะ
โอ้แล้วนี่ตีป้อมอย่างเดียวแล้วอีฟเข้ามาเปิดแล้วดิไม่ทันจริงๆค่ะ
อยู่ๆล้มละลายแบบดื้อๆเลยครับ
โอ้โห แม่เป็นไงหนูเขาเริ่มกลับมาแล้วพี่เขาเริ่มไม่ error แล้ว <laughs>
คือเหมือน2เกมนี่อยู่ๆจะจบก็จบกันแบบงงๆเลยนะ
เออ ใช่ นะคะเพราะเมื่อกี้เหมือนจะแบบเหมือนทางด้านกู๊ดเฟล่าก็เหมือนจะแบบ
อือฮึ
มาอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ฮะ
นะ ก็นี่แหละค่ะแบ่งกันไปนะคะคนละ1เกมแล้วก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวเราจะไปวัดกันเกมที่3นะคะเป็นเกมตัดสินนั่นเองค่ะ
อ่าฮะ